แจ็คกะแลนไปเต้นดิแจ็คกะแลนไปเต้นให้ตาหน่อย
เออเดี๋ยวถ้าพักข้างออกไปกินมันเกิดละงวงอยู่
นี่นาขอข้าวสารเก้าถุง
อยู่ไหนอะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันครูเข้าไลน์มาแล้ว
อยู่ไหนอะ
เออเนี่ยไปนั่น
ครูน่าจะบอกแต่เนิ่นๆ
ไปนั่นเรา
ไปหา
ก็ล่องไปนั่น
ขนมไม่ทันแล้ว
อยู่ป้อมปะน่ะ
แจ็คกะแลนหนูจะว่าเต้นแล้วแจ็คกะแลนไปเต้นกับยายวาดก่อนเร็ว เปิดดิดำเปิดดิ
Happy birthday to you
เจ้าของวันเกิดก็กินน้ำอัดลมอย่างเดียวเลย
ยายหมดแรงว่ะ เออเจ้าของเกิดซีโบซีเบอ่า
จบแล้ว
ขอให้อายุวันขวัญยืนนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย
โอ้ยพรให้ตา โอ้ยพรให้ตายังอ้าวว่าไงอิงก็ยังมาอวยพรให้ตา
ไปอวยพรให้ตาดิ
การก็อวยพรบอกตาแล้วไง
ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรง
ให้
ขอให้
ตาหายไว
เดินเก่งๆ
บอกว่าตาให้หายไวๆให้ตาหายไวๆให้ตาหายไวๆ.